สวัสดีจ้า เป็นไดพี่น้อง สวัสดีนะจ้า เป็นจังไดเนาะ ฝนตกบ่เนาะทางนั้น เขาจับอึ่งกันเต็มเลยเมื่อเช้า เออ มันถึงได้ร้อนมาถึงเราไง โอ้ยเป็นไรพี่น้องเลย นายดิ นายเจ้าของดิ อืม เอาตกลงมา เสียงเหมือนฝนจะตกเลยเจ๊ แล้วก็แป๊กก็แป๊กอ่ะ วันนี้แป๊กแป๊ก เมื่อก่อนไปเมื่อก่อนที่เป็นหมอก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นนะเจ๊ อยู่ห้องแอร์ก็อย่างเงี้ย มันเกิดจากอะไรโรคเป็นภูมิแพ้ไงมันไม่รู้จะหายได้ อ้าวฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว มาได้จ้ะ ตั้งตังห่อให้ เดี๋ยวสิว่าพอกินให้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตั้งตังจะกรอบโอ้ย เอ้ย อย่าลมดูเลยนะมันสิแตกโทรศัพท์น่ะนะมาเด้อจ้าเด้อกินน้ำกัน ขึ้นเนาะพี่น้อง ฝนตกห้ามหนองนึงก็พอโจมขึ้น ไม่ได้ขึ้นซ้ำพี่น้องเออเรียนอยู่ขอนแก่น มื้อนี้อยู่สารคามเด้อพี่น้องเด้อว่าปีบ่รู้จะเรียนได้หรือเปล่า อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเนาะพี่น้องนะ รางรางวัลคนคมชัดลึกอวอร์ดน้องก็ได้แล้วเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่เป็นนี่อย่างมากเลย บ่สามารถจะ อีหยังที่มันแบบ สวยๆงามๆก็เท่าใดมันร้อน เห็นเพิ่นไปจับอึ่งกันไหมพี่น้อง บ้านแม่นี่ก็หลายๆดอกอึ่งนั่น แต่แม่นี่ก็จับ กะย้านนี่คือเก่าล่ะ ตังอยู่บ้าน ตังบ่มีงาน <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อกินนำกัน ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องสิคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องคือกันนั่นล่ะจ้ะ ขอบคุณเนาะจ้ะเนาะที่มาให้กำลังใจกัน รักกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยวเลยเนี่ยพี่น้อง ฮ้อนไหมพี่น้อง ไปนั่งเฮ็ดหยังอร่อย เบิ่งเหงื่อเบิ่งเหงื่อ ขึ้นมานี่ก็ไปนอนบ่ขึ้นเข้าห้องน้ำ ไม่รู้ไปกินอะไรผิด เนาะพี่น้อง นั่งกินหมออ่ะ ตั้งๆนี่ห่อให้พี่น้อง ห่อให้พี่น้องเบิ่งเรียน พูดคุยกันนะพี่น้องนะ เป็นจั่งใดบ้านไผได้จับอึ่งแหน่ แม่นี่ก็ สิไปบ้านคือกันแหละช่วงกลางๆปีแล้วพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านมันก็หลังจาก ปกติมันนี่บ่ค่อยได้กลับดอกพี่น้อง นานกลับแต่บางครั้งงานจำเป็นยังบ่ได้กลับเลย เพราะพี่สาวไปแทนอยู่บ้าน มีหน้าที่หาเงินอย่างเดียวเป็นของแม่นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง บ้านแม่นี่เอิ้นข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มหัวงอก ฝนตกแล้วบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะน้ำท่วมทุ่งท่วมท่าแล้ว หม้องใดก็ได้ บ้านแม่นี่พี่โลกก็มีอยู่พี่น้องก็ตกอยู่ แต่ก็บ่ทันได้ปานใดแบบภาษาว่า แต่เห็นภาคอีสานเขาเจ้าตกก็ตกแน่ แม่นี่ก็คนอีสานล่ะพี่น้องแต่ว่า พ่อแม่เพิ่นพาย้ายไปอยู่พิษณุโลก ไปเกิดไปใหญ่อยู่พู้น ก็เลยเป็นคนพิษณุโลก โอ้ย แต่ว่าแม่นี่กินแต่ ยามมื้อนี้พี่น้องมันก็เลยเข้าห้องน้ำ บ่ค่อยกินข้าวเท่าใด มื้อเช้ากินอยู่ล่ะข้าวต้ม กินกับกับข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องกินแต่ข้าวต้ม พอดีพี่สาวเลาต้มข้าวต้ม ก็เลยไปกินนำเพิ่นหน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ฝากไว้ นำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ อย่าลืมมื้อนี้ ไปให้กำลังใจกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเล่นอยู่สารคามพี่น้องว่าปีนึงว่าปีปทุม ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ คือน้องเองก็พอจะว่าได้ขึ้นซ้ำฝนตก บ่หยุดพี่น้องอยู่ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงบ่มีฝนก็สิได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง เอาข่าวสารมาบอกคือเก่านั่นล่ะ มีความคืบหน้าของสาวน้อยแม่นี่ก็เบิ่งทุกคลิปเนาะเพิ่น เบิ่งทุกคนสำหรับวันนี้วันนี้ก็มาเว้าสู่ฟัง เห็นแต่ ผู้พระเอกเพิ่นไปไปจับอึ่งกันตั้งเมื่อคืนพี่น้องพระเอกต้นกับบ่าวเอก ไปจับอึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมาบอกข่าวสารคือเก่านั่นล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แม่นี่นำฝาก เอฟ ซี น้องอิงฝากพี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งแยงนี่เด้อจ้าเด้อแม่ณี channel บ๊ายบายเลิฟเลยสวัสดีจ้า